วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เกิดเหตุการณ์พายุถล่มห้องน้ำที่บ้านค่ะ เป็นเหตุที่ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร และทำให้ไฟไหม้บ้านในวันต่อมา
และนี่คือเหตุการณ์จริงๆนะคะ ที่พวกเราช่วยกันดับไฟโดยทีมงานของครอบครัวของเราเองค่ะ พวกเราได้แต่ดับไฟแล้วบอกกันเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
มาเป็นยังมาเป็นยัง
เตชะบุญนะคะ ที่บ้านน่ะไฟไหม้ไปอยู่แค่ห้องเดียวค่ะ แต่ความเสียหายคือบ้านทั้งหลังนะคะ เพราะว่าควันมันพยายามดันออกทำให้มีคราบควันสีดำๆเลอะทางบ้านเลยค่ะ หลังจากนั้นสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือบูรณะ บูรณะ และก็บูรณะค่ะ พวกเราลงมือทำเองนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะจ้างใครจะจ้างก็ต่อเมื่อมันเป็นจุดที่จำเป็นที่ต้องจ้างจริง ๆนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ตัดสินใจลางานเพื่อบูรณะบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ พวกเราก็เปลี่ยนห้องโถงให้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ทาฝ้าเพดานเดินไฟใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนห้องที่เสียหายมากจริง ๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะทุบกำแพงหรือฉาบปูนขึ้นมาใหม่ได้ เราต้องทำเป็นกำแพงฝ้าค่ะ ส่วนตู้ที่ built-in นะคะ เราก็ต้องทาสีทับไปแล้วก็เปลี่ยนกระจกค่ะ ส่วนพื้นนั้นเราก็ต้องหากระเบื้องเพื่อมาทำใหม่นั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นห้องที่เกิดความเสียหายมากที่สุดของบ้านนะคะ ก็คือห้องนอนของมองเองค่ะ และก็คิดว่านี่น่าจะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ในภาพนี้เฮียเขาก็กำลังทำที่กั้นห้องไว้ค่ะ ช่างเข้ามาทาสีช่างบอกว่า
นี่เป็นห้องที่หวานมากๆ สีหวานมากๆ ตั้งแต่เป็นช่างมายังไม่เคยเห็นใครเลือกสีห้องที่หวานขนาดนี้มาก่อน แต่ก็ณปัจจุบันนะคะ ภัยธรรมชาติมันย่อมเกิดได้เสมอค่ะ บ้านที่เราทำแล้วคิดว่าดีแล้วก็ยังพังอยู่ก็สู้กันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องดูแลบ้านกันต่อค่ะ จุดเดิมที่ห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ